อ่าชื่ออะไร
ฮะชื่ออะไรอะ
ชื่ออะไรเล่า
บอกเล่า
ซื้อต้นเขา
ต้นเข่าต้นเข่าเอาไม่แล้วเห็นเขาเรียกว่าไอหักหักนี่คืออะไร
ไอ้แบงค์
ฟันมัน
ไหนไหนไหน
มันแบงค์
ฟันมันหัก
ดูฟันดิ ไหนดูฟันดิอ๋อโอเคไอ้ไอ้นี่ชื่ออะไรมึงหัวเราะเขาเนี่ยมึงชื่ออะไร
ชื่ออาย
ชื่ออายแล้วเขาเรียกเจนนิเฟอร์นี่หมายความว่าไงวะ
ไม่รู้มาเซอร์บอกให้เรียกแหม
แล้วเม็ดอะไรอยู่ติดที่ปากอ่ะ
เม็ดกี้แมงวัน
เอาเหรอกูว่าฝ่ายนะไม่ใช่ไมคิงวัน
ไม่ใช่ไฝขี้แมงวัน
อ่าโอเคอ่าแล้วเกิดมีเรื่องจะเล่าเห็นบอกว่าจะมีเรื่องจะเล่ามีเรื่องเล่าถึงใคร
อ๋อบักเฟดมันยางขาผิดน้ำลายก็ตีดติด
ติดอะไร
ติดเมามันมันอมเมาเออแบบ
ติดเมาส์ โอ้ยไม่ต้องใส่ลงขนาดนั้นก็ได้
เอาไม่รู้เรื่อง
ทำไมเดี๋ยวก่อนไอ้เฟสทำไมไอ้เฟสมันเดินผิดอย่างเดียวเลยเหรอ
ใช่มันไม่ดูมันบ่เบิงคนข้างหน้า
อะไรนะ
มันมันบ่เบิงคนข้างหน้า
อ๋อ แล้วมีใครกว่าที่แบบเดินที่เดินไม่ค่อยดี
โอ้ อีแพท
อะไรคิดว่าตัวเองเดินดีไหม
เดินดีดี
ไม่จริงอะโดนกูด่าประจำเลย มีใครอีกวะไอ้เฟสแล้วใครอีกที่โดนด่าประจำประจำ
โอ้ไอเตย
อ๋อไอ้เตยโอ้ยนี่โดนด่าบ่อยละ ไอ้นี่ได้ยินชื่อบ่อยปกติของมัน
เอาไอ้ชินได้ไหม
อ่าใครนะ
เอาไอ้ชินได้ไหม
ชินไหนวะ
ชิม
ชินนี่เป็นฮารุกะกับมันที่ซ้อมนะแม่
อ่ากูไม่รู้จักอ่ะนะมึงพูดมาที่คือใครอะ
ชินจัง
เออเวลามันทำผิดก็ทำผิดเออให้อภัยได้มันที่เออ
เป่าแล้ว
มาที่นี่มาที่นี่มันกะมันกะเฮ็ดผิดอีก
เย็นหน้าตา
ก็ให้อภัยได้อีกมันเฮ็ดผิดอีกก็ให้อภัยได้อีกเฮ็ดอีกห่วยมันก็เฮ็ดผิดดูเถอะอยู่นี่ฮะ
อ่า อะไรวะอะไรนะฮีฮีหัวฮะคืออะไรวะพูดใหม่ดิ
มึงคือเฮ็ดผิดดูเถอะฮะ
มึงก็อย่าผิดอะไรนะ
มากนัก
เองก็อย่าผิดมากนักภาษาไทยน่ะ
อ่าโอเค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 ภาษาไทย
เออ
แล้วไงอีก
มาที่นี่บอกไปบอกมามันก็ได้บัน
ได้แล้ววะ
มันก็เฮ็ดได้พร้อมกันนะ
เฮดเฮดเฮดคือทำใช่ไหม
ใช่
โอเคเฮดก็ทำได้
มาที่นี่มันมาที่นี่มันมาตกคนอื่นเสือกตก
ตกแล้ววะ อะไรตก
ท่องนั่น
ห้อง
ท่องท่อง
ธงอ๋อธงอ่ะห้องเออธง
<laughs> มันมาตกมันมาตกแต่ว่า
อย่ายกมืออย่ายกมือ
เออ
ผู้อื่นเสือกตก
อ่า
ที่นี่ก็เริ่มต้นไม่เริ่มต้นไม่เกียบไห้
ใครนะ
เกียบไห้ไหมไห้เกียบหมดทุกคนเลย
ให้ ให้ใคร
ให
ไห้ห้องไห้
้
อ๋อห้องก็พูดร้องด้วยดิวะ
นี่ไหม
<laughs> ห้องห้องห้องให้อะไรเงี้ยเออพอจะฟังรู้เรื่องห้องให้ให้ฟังไม่รู้เรื่อง
มันให้
เออ
แล้ว
จบแล้วจบแล้ว
อ้าวแล้วแล้วบอกจะมีเรื่องเรื่องขายเรื่องเพื่อนผมจะไอที่เป็นคทากรชื่ออะไรนะ
แนน
อ่าแนนมีไหนเล่าให้ฟังดิเป็นไงวะ
นอนกลนก็จังผีอาถรรพ์ศพอาถรรพ์
อะไรนะ ผีอาถรรพ์คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ศพอาถรรพ์จบ
แล้วเคยได้ยินแล้วเคยได้ยินศพอาถรรพ์มันกลด้วยเหรอ
โมบอเฮ้ย มาเซอร์เห็นมาเซอร์บอกก็เลยบอก
อ้าวว้าว ว้าวพูด อ๋อแล้วแล้วแล้วได้ยินไหมแบบนอนใกล้กันไหม
นอนหนูนอนหันหัวไปใส่มันเลย
อ่าแล้วเป็นไงนอนหลับไหม
ย่ามเด หนูมีกิจกิจวัตรประจำวันต้องต้องขึ้นมาก่อนมันต้องนอนก่อนมันให้ได้
อ่า ทำไมแล้วกอดเพื่ออะไร
ก็นอนก่อนเพื่อแบบว่าถ้าสมมุติอันอีเนี่ยนี่มันนอนมันนอนก่อนสิมันก็นอนกลนตอนล่างห้องเลยกูก็นอนมาหลับพี่อามาเลยอันมีตุ๊กตาอย่างก็นอนมาหลับ
นอนกลน อ่า อ่าแล้วแล้วมันก็ยังนอนกลนอยู่ ปกติของมันแล้วแล้วนี่นอนใกล้มันป่ะ
โกนสู้มือเลย
ไม่ห่างประมาณสิบหลา
สิบหลาฟังแล้วได้ยินมันกลนไหม
บอ
อ๋อเออแล้วมีมีมีเรื่องคนอื่นอีกไหมมีไหม มีป่ะ ไม่มีแล้ว
บ่มีบ่มีบ่มี
แล้วมันมันไส้ใครไหม
มันไส้ไอ้ดิว
ดิวทำไมดิวทำไม
อันคนยังไหนบุญเวลาเวลา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงพูดว่าอะไรนะ
มันเป็นคนยังไหนบุญ
อ่าได้บุญคือมันได้บุญเหรอ
เป็นไดบู
ไม่ใช่ มันเป็นคนแบบว่ายังไงก็ไม่รู้
อ่ายังไงก็ไม่รู้โอเค ยังไงต่อ
มันเป็นคนยังไงกับหัวแบบว่า เดี๋ยวมันก็อันยิ้มเดี๋ยวมันก็หัวเวลาไปบอกกับมันผิดใจมันมันก็เครียดไว้
อ่าเครียด
มันที่นี่มาบอกกับเฮาอีกมันเฮาบอกแล้วมันต่ออีกมันก็ว่าเออมึงอย่ามาบอกกับกูอะ
อ่ากูกูฟังรู้เรื่องคำเดียวคือเครียดกับว่าวว่าวคือพูดแค่นั้นเองที่เหลือกูฟังไม่รู้เรื่องพูดอะไรเนี่ย แล้วมีอะไรมีมีมีแบบเพื่อนเพื่อนแกล้งๆมีไหม
โอ
มีอ้ยู่
ไม่มีไอ้นี่ชอบแกล้งเพื่อน
มีไอ้เฟนน่ะมันแบบว่าชอบล้อเพื่อน
อ่ะ รอเพื่อนเหรอ
ไอ้เฟนมันชอบพูดคำลามกเนี่ย
อ๋อที่นี่มีผีป่ะ
มือเศร้าเออมีผีสังเว้นมีสอนสังเว้นเนาะ
เมื่อเศร้า เดี๋ยวก่อนโอเค <laughs> เมื่อกี้เพิ่งด่าคนอื่นแล้วมึงมาเข้าเรื่องผีได้ไงเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าวันอื่น
นี่จ้ะ
หมดยัง
เบิดแล้ว
หมด
เบิดแล้ว
เศร้า
เช้า
มันคิดยังบ่ออก
เช้าอะไรวะ
เศร้าเศร้าเศร้า
เศร้าคืออะไร
หยุดหยุดหยุด
อ๋อหยุดนึกว่าเศร้านึกว่าอารมณ์เศร้าโศกเศร้าอะไรอย่างงี้
โอ้ ย
<laughs> โอเคหมดแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
หมดยังหมดยัง
หมดแล้ว
โอเค